นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักกจังธัมโมโสตโพติติ ขอโอกาสคณะสงฆ์นะ และขอเจริญพรนะผู้ปฏิบัติธรรม นะทุกๆท่านนะ โอกาสต่อไปก็ให้เรา ตั้งใจฟังธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เราฟังด้วยความเคารพ ในขณะที่เราฟังธรรมะ เราก็นั่งสมาธิกำหนดจิตของเรา ให้มีความรู้อยู่ในปัจจุบันธรรม ก็คือเรากำหนด จิตของเราให้เป็นสมาธินะเรากำหนด จะกำหนดรู้ลมหายใจ หรือว่ากำหนดคำบริกรรมพุทโธก็ได้ เพราะว่าถ้าเรา ฟังธรรมไปด้วยเรากำหนดไปด้วยเราประพฤติปฏิบัติไปด้วย จิตของเราก็จะได้รับอานิสงส์แห่งการฟังธรรมะก็คือจิตของเรามีความสงบมีความผ่องใส ในขณะที่เราฟังธรรมะอันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราฟังด้วยความสงบ จิตของเราก็จะพบกับ ความสุขหรือว่าจิตของเราก็จะเกิดปัญญา ในครั้งพุทธกาลนะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม บางครั้งก็ พระสาวกหรืออุบาสกอุบาสิกา ก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันบ้างจนถึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะในขณะที่ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือฟังด้วยความสงบ นะพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมด้วยความพระเมตตา เรา พระสาวกอุบาสกอุบาสิกาก็ฟังด้วยความสงบ ด้วยจิตที่เป็นสมาธินะก็สามารถที่จะ รับรู้ธรรมะหรือว่าตกกระแสธรรมะได้ นะเพราะว่าฟังด้วยความสงบจิตเป็นสมาธิเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะหรือว่าการฟังได้ดี ย่อมทำให้เกิดปัญญาแต่ทีนี้ที่จะเกิดปัญญาได้ที่จะเกิดธรรมะได้ เราก็ต้องมีความเพียร ความเพียรในที่นี้คือว่าความเพียรทางกายอย่างเช่นเรามาประพฤติเรามาปฏิบัติเรามาเดินจงกรมนั่งสมาธินะแต่ความเพียร นะที่หลวงปู่ชาท่านได้เทศ บ่อยก็คือความเพียรทางด้านจิตใจนะถึงแม้ร่างกาย เราจะเคลื่อนไหวไปมาแต่ถ้าจิตของเราไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะก็เป็นความเพียรภายนอกจิตของเราก็ฟุ้งซ่านคิดไปต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเพียรทางด้านจิตใจด้วย ความเพียรทางด้านจิตใจก็คือว่า เรามีสติความระลึกได้ มีสัมปชัญญะความรู้ตัว ในขณะที่เราเคลื่อนไหวอิริยาบถไปมายืนเดินนั่งนอนนะสติสัมปชัญญะของเราก็รู้อยู่กับจิตนะหรือว่าจิตของเราไม่คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต จิตของเราตั้งอยู่ในปัจจุบันเรียกว่าความเพียรทางด้านจิต แต่ว่าความเพียรทางด้านร่างกายก็มีความสำคัญเหมือนกันอย่างเช่นเรามานั่งสมาธิหรือว่ามาเดินจงกรมเนี่ยเราความเพียรทางด้านร่างกายจิตของเราก็ต้องอยู่กับอาการของกายไปด้วยนะเพราะฉะนั้นในช่วงที่เรามาเข้าคอร์สประพฤติปฏิบัติธรรม7วันนี้ก็พยายามรักษาสติ นะความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวให้มีความเพียร จริงๆแล้วเราทุกคนก็มีความเพียรด้วยกันทุกคนทั้งพระภิกษุหรือว่าญาติโยมบาสกบาสิกาแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มีความต่อเนื่องให้มีความสม่ำเสมอ ความเพียรของเราตั้งแต่ลืมตาขึ้นจนถึงนะหลับนอนเนี่ยความเพียรของเราต้องให้ต่อเนื่องให้มีความสม่ำเสมอก็คือสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ให้เป็นกระแสจิตมีความต่อเนื่องถ้ากระแสจิตของเรามีความต่อเนื่องแล้วมันก็เข้าไปสู่กระแสธรรมะกระแสธรรมะก็คือเราสามารถที่จะเห็น อาการของกายหรือว่า เห็น สิ่งที่มากระทบกับ อายตนะนะภายในของเราอย่างเช่นตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสหรือว่ากายถูกต้องโผฏฐัพพะหรือว่ารู้ธรรมารมณ์ด้วยใจนี้เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้ก็คือกระแสจิตที่จะไปสู่กระแสธรรมะเราต้องมีความเพียรทั้งภายนอกมีความเพียรทั้งภายในนะความเพียรนี้ ถ้าเราทำไม่ถึงจุดแล้วเราก็ยังไม่เห็นประโยชน์แต่ถ้าเราทำถึงจุดแล้วความเพียรเราเป็นอัศจรรย์ ผลก็อัศจรรย์ไปด้วยก็คือความเพียรของเราสม่ำเสมอนะเราก็อยู่ได้เรามาประพฤติมาปฏิบัติเราก็พูดน้อยๆนะมีความเพียรมากๆหรือว่าถ้าเราสมาทานปิดวาจาไม่พูดเลยยิ่งดีนะเมื่อเราไม่พูดแล้วสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวก็จะมาอยู่ภายในเมื่อเราอยู่ภายในแล้วสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ปัญญาก็จะเกิดขึ้นในขณะที่ตาเห็นรูปเป็นต้นหรือว่าเรากระทบกับอารมณ์ เกิดความยินดีความยินร้ายเราก็เห็นว่าความยินดีก็ดีความยินร้ายก็ดีมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงกลางๆตรงที่มันไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนี้แหละที่หลวงปู่ชาท่านบอกว่าตรงนี้ที่เราจะรู้ที่จะเห็นธรรมะที่จะเป็นกระแสธรรมะก็ต้องอาศัยกระแสจิตของเราที่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้ว เราไม่ต้องไปเคร่งเครียดแล้วก็พยายามรักษาสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นนอนมานี้นะตื่นนอนมาเราทำกิจการหน้าที่การงานกิจวัตรต่างๆก็ให้มีสตินะกำกับจิตของเราไว้นะเราจะกวาดวัดหรือว่ากวาดลานวัดทำความสะอาดต่างๆให้เรามีสตินะอยู่กับกายของเราไปด้วยนะเมื่อเรามีสติอย่างนี้มีความต่อเนื่องแล้ว เมื่อถึงเวลาเรามาสวดมนต์เราก็มีสติอยู่กับบทสวดมนต์อีกนะเมื่อสวดมนต์เสร็จเรานั่งสมาธินะจิตของเราก็สามารถที่จะรวมลงหรือว่าจิตของเราก็จะมีความสงบ ได้ง่ายหรือว่าฟังธรรมะนะจากครูบาอาจารย์ต่างๆถ้าจิตของเรามีความสงบเราจะเข้าใจหรือว่าจะเกิดความสงบยิ่งๆขึ้นไปหรือว่าเกิดปิติหรือว่าในขณะที่ เราฟังธรรมะนี้บางทีจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่น นะตัวเบาหรือว่าเกิดปิตินะไม่เคยเป็นก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ยังไงก็เกิดขึ้นได้จากความเพียรของเราที่เราทำมาตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงปัจจุบันนี้มีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยให้เราทำเหตุแบบนี้แหละเราไม่ต้องไปคำนึงถึงผลเนี่ยถ้าเราทำเหตุที่ดีแล้วผลก็ดีตามไปด้วยเหมือนเรากำหนดนะคำบริกรรมพุทโธ หรือว่ากำหนด นะรู้อยู่กับลมหายใจเรามีความต่อเนื่องแล้วนะความสงบมันไม่หนีไปไหนเราความสงบมันจะค่อยๆเกิดขึ้นเราก็จะสังเกตตัวเรานี่แหละเมื่อก่อนนี้ เราไม่เคยประพฤติไม่เคยปฏิบัตินะเราก็มีความวุ่นวายคิดไปต่างๆนานานึกว่าความสุขมันจะอยู่ภายนอกแต่จริงๆแล้วความสุขก็อยู่ภายในจิตของเรานี่แหละเพียงแต่ว่าเรายังค้นคว้าหรือว่าเราจะยังประพฤติปฏิบัติไม่ถึงก็ไม่เห็นประโยชน์หรือไม่เห็นคุณค่าภายในจิตใจของเราแต่เมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปรักษาศีลนะเจริญภาวนาหรือว่าอยู่ในข้อประพฤติข้อปฏิบัติอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาแล้วนะจิตของเราจะค่อยๆมีความสงบมีความตั้งมั่นเมื่อจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่นก็คือความเพียรของเราสม่ำเสมอ ความเพียรของเราต่อเนื่องแล้วจิตก็จะมีความสงบเมื่อมีความสงบแล้ว นะหลวงปู่ชาท่านบอกว่าให้เรา เอาความสงบนั่นนะมาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกายทำไมต้องพิจารณาในสังขารร่างกายเพราะว่าคนเรานะยึดติดหรือว่าหลงก็หลงอยู่ในกายนี่แหละเพราะฉะนั้นกายนี้เป็นของหยาบเราก็สามารถจะพิจารณาได้ง่ายเมื่อจิตของเรามีความสงบแล้วเราก็มาพิจารณาร่างกายให้เห็นส่วนใดส่วนหนึ่งด้วยว่าให้เห็นความไม่งามของร่างกายเมื่อเราเห็นความไม่งามของร่างกายแล้วจิตของเราก็ไม่เข้าไปยึดถือในร่างกายนี้หรือว่าจิตของเรามีความสงบ มากขึ้นเรือแนบแน่นขึ้นแล้วก็พิจารณาจากความไม่งามก็ไปสู่ แตกลงเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟแล้วก็พิจารณาลงไปอีกจากธาตุทั้งสี่นั้นก็ไปสู่ความว่างก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนวิปัสสนาปัญญาก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงก็ขอให้เราพยายามประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักนี้แหละอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาให้มีความเพียรตั้งแต่เราเริ่มต้นประพฤติปฏิบัติจนถึงวันสุดท้ายเมื่อกลับไปที่บ้านเราก็ทำความเพียรต่อไปอีกนะมันจะเกิดผลยังไงก็เราไม่ต้องสงสัยมันเพราะว่าความสงสัยมันจะหายไปได้ก็เกิดจากการประพฤติเกิดจากการปฏิบัติหรือว่าเราจะรู้จะเห็นธรรมะตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดแล้วก็ต้องอาศัยการประพฤติอาศัยการปฏิบัติที่เราได้ทำอยู่นี้แหละอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญานะเป็นหลักที่ถูกต้องไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเลขอให้เราลงมือประพฤติลงมือปฏิบัติผลก็จะเกิดขึ้นจากการกระทำเพราะว่าเราทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าละความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วก็ทำจิตของเราให้มีความเขารอบก็คือมาทำสมถวิปัสสนาให้เกิดให้มีขึ้นภายในจิตใจของเรานี่แหละไม่ใช่ว่าตอนนี้เราทำสมถะตอนนี้เราทำวิปัสสนาเมื่อเราประพฤติปฏิบัติเนี่ยทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาก็อยู่ด้วยกันอยู่ในจิตนี่แหละเพียงแต่ว่าเรายัง จิตของเรายังไม่สงบยังไม่ละเอียดยังไม่ถึงที่แล้วเราก็ยังแยกไม่ออกแต่เมื่อเราถึงที่ถึงฐานแล้วเราไม่ต้องสงสัยนะความสงสัยมันจะหมดไปได้ก็เกิดจากการประพฤติเกิดจากการปฏิบัติตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยนะที่เรามาประพฤติมาปฏิบัติรักษาศีลนะ กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรให้ต่อเนื่องแล้วว่าความสงบของจิตมันจะค่อยๆเกิดขึ้นนะไม่เกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นภายในจิตนี่แหละในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็ทรงทำความเพียรเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาจนเรียกว่าคนธรรมดาไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้แต่ว่าพระพุทธเจ้าเมื่อประพฤติปฏิบัตินะทุกขกิริยาทรมานร่างกายแล้วพระองค์ก็ยังเห็นว่าหนทางนี้มันไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องเราไปทรมานร่างกายแต่ว่าจิตนี้นะยังไม่ได้นะละหรือว่าพ้นจากความทุกข์ไปได้พระเจ้าก็เลยหันมา เสวยพระกยาหารประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักของมัชฌิมาปฏิปทากำหนดรู้ลมหายใจนะก็สามารถที่จะรู้ที่จะเห็นธรรมะหรือว่าบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้แล้วก็นำธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบทรงนะค้นคว้านั่นนะมาสั่งสอนพุทธบริษัทนะพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาให้รู้ว่าเห็นตามความเป็นจริงได้แต่เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใหม่ๆนั้นพระองค์ก็ทรงท้อพระทัยเพราะว่าธรรมะที่พระองค์นั้นได้ค้นคว้าได้ค้นพบนั้นเป็นสัจธรรมละเอียดลึกซึ้งยากที่จะ มนุษย์ที่จะประพฤติปฏิบัติได้แต่พระองค์ก็อาศัยความเมตตาอาศัยพระกรุณาธิคุณพระองค์ยังรู้ยังเห็นได้ ก็เลยนึกว่า ประชาชนหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาทั่วไปผู้มีธุลีในดวงตาที่เบาบางก็สามารถที่จะรู้ที่จะเห็นธรรมะได้พระองค์ก็ได้อาศัยความเมตตาสั่งสอนมาจนถึงปัจจุบันนี้แม้เราก็มันนึกว่าแม้แต่รูปกายของพระพุทธเจ้าจะแตกสลายไปหรือว่านิพพานไปแล้วแต่ธรรมะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ที่ประเทศอินเดียโคนต้นพระศรีมหาโพธิ์แต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใจของพระองค์เพราะฉะนั้นเราก็มีดวงใจด้วยกันทุกๆคนทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกามีกายมีใจด้วยกันทุกคนเราก็สามารถที่จะรู้ที่จะเห็นธรรมะเกิดพุทธาพุทโธภายในจิตของเราได้เพียงแต่ว่าเราต้องมีความเพียรให้ต่อเนื่องมีความเพียรสม่ำเสมอแล้วนะผลก็ไม่หนีไปไหนเพราะฉะนั้นก็ให้เราพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพราะว่าถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติแล้วนะร่างกายนี้มันก็เสื่อมไปสิ้นเสื่อมไปนะความเกิดความแก่ความเจ็บมันก็คืบคลานเข้ามาเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลได้นะร่างกายนี้มันก็แตกดับมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นนะความเพียรเป็นสิ่งที่สำคัญพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้เมื่อเราระลึกได้อย่างนี้แล้วเราก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอะไรที่เป็นความดีที่เราทำอยู่แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอทำให้มากยิ่งขึ้นอะไรที่เป็นความไม่ดีเราก็ละมันออกไปโดยเบื้องต้นเราก็เป็นผู้มีศีลนะก็ละบาปในเบื้องต้นแล้วก็พยายามทำสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนามันจะสงบเราก็ทำมันจะไม่สงบเราก็ทำขอให้เราทำนั่นแหละให้เราทำความเพียรนั่นแหละนะผลมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เจริญในปัญญาก็คืออาศัยสมาธินะความสงบของจิตนั่นนะมาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกายละสักกายทิฏฐิความเห็นที่ว่าเข้าไปยึดว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยให้มันเบาบางลงไปโดยอาศัย นะสมาธิที่จะพัฒนาเป็นปัญญาต่อไปก็ขอให้เราพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญานี่แหละเพราะว่าโอกาสเวลาที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้นับว่ายากแสนยากเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วถึงแม้เราจะเกิดไม่ทันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เราเกิดทันหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่หลวงปู่ชาจนมาจนถึงหลวงพ่ออนันต์เป็นต้นนี้นะเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็นำมาประพฤตินำมาปฏิบัตินำมาฝึกหัดกายวาจาใจของเราเราก็จะพบหนทางที่ถูกต้องไม่ต้องสงสัยอยู่ในหลักนี้แหละศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่ไหนก็อยู่ภายในกายในใจของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเราประพฤติปฏิบัติก็ขอให้เรามีความเพียรให้มีความต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงนะเข้านอนนี้ให้เรามีความเพียรให้มีความต่อเนื่อง ให้มีคำบริกรรมพุทโธกำกับจิตของเราไว้ หรือว่าเราเห็นอะไรนะเห็นอารมณ์อะไรที่มันนะยินดีหรือว่ายินร้ายแล้วก็พินิจพิจารณาว่าอันนี้มันไม่แน่มันไม่เที่ยงนะเมื่อเราสอนจิตอย่างนี้แล้วจิตมันก็ไม่เข้าไปยึดในอารมณ์ต่างๆเมื่อจิตไม่เข้าไปยึดในอารมณ์ต่างๆแล้วจิตของเราก็ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรมปัจจุบันจิตอันนี้แหละที่ตรงที่เราที่จะตกกระแสแห่งธรรมะตกกระแสก็คือว่าจิตของเราไม่เข้าไปสู่ความยินดีความยินร้าย แต่ว่าเมื่อที่จะตกกระแสธรรมะได้เราก็ต้องดำเนินในเรื่องความเพียรให้มีความต่อเนื่องนะเมื่อเรามีความเพียรต่อเนื่องแล้ว ศีลสมาธิปัญญารวมกันจิตของเราก็มีความสงบมีความตั้งมั่น ก็มาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกายจนรู้เห็นตามความเป็นจริงขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แหละชีวิตวัยของเรามันก็ล่วงไปล่วงไปเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้แต่สิ่งที่เราสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ก็คือให้เราประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักของทานศีลภาวนาหรือว่าศีลสมาธิปัญญานี่แหละเป็นหลักที่ถูกต้องไม่ต้องสงสัยก็ขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติในหลักของศีลสมาธิปัญญาเราก็จะพบกับ ธรรมะ ที่ถูกต้องที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วก็คือเรา ประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักของคำสอนของพระพุทธเจ้าคือละความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วก็ทำจิตของเราให้มีความรอบความจิตของเราให้มีความขาวรอบก็คือมาประพฤติมาปฏิบัติอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญานี่แหละอาตมาก็ในท้ายสุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมนะมีความเจริญทางธรรมและก็ตกกระแสแห่งธรรมะด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ